สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอนนี่ก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้แอนนี่ มาทำอะไร มาอัปเดตรถค่ะ ก็คือรถคันนี้นะคะเป็นของลูกค้านะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะคันนี้ลูกค้าขออัปเดตในส่วนของชุดเครื่องเสียงนั่นเองนะคะแอนก็เลยติดตั้งในส่วนของชุดเครื่องเสียง JBL ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมมาชมเลยละกันว่า ชุดเครื่องเสียง JBL เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะ ไว้เลยนะคะว่านอกจากจอหน้า Android ขนาด 13.3 นิ้วที่มาพร้อมกับ CPU Snapdragon นะคะ แค่นี้ยังไม่พอแอนนี่ยังเลือกอัปเกรดลำโพงคู่หน้าเป็นแบรนด์ของ JBL นะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบแยกชิ้นนั่นเองนะคะ ของด้านหลังนะคะแอนนี่ก็จัดลำโพงคู่หลัง JBL ขนาด 6 นิ้วแบบแกนร่วมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ต่อมานะคะคันนี้นะคะแอนนี่ได้เพิ่มพลังเสียงด้วย Blade Box ขนาด 10 นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบรนด์ ADS นะคะ ที่ให้พลังขับเสียงมากถึง 500 วัตต์นั่นเองนะคะ ค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากจอหน้า Android 13.3 นิ้วที่แอนนี่มอบให้กับคุณลูกค้าท่านนี้แล้วนะคะ นี่เลยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ แตกต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงยังไงตรงที่ลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะคะ ตรงนี้แอนนี่อัปเกรดให้ลูกค้าเป็นแบรนด์ JBL นะคะ แต่ว่าในส่วนของ Blade Box นะคะแอนนี่ก็ยังคงเป็น ADS ให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ และที่สำคัญไปกว่านี้นะคะ คุณผู้ชมคอยจับตาดูรถคันนี้ไว้นะคะว่า เขาจะอลังการเขาจะเวอร์วังเขาชุดแต่งเขาล้ำกว่าคันอื่นๆแน่นอนนะคะ คันนี้ที่สำคัญติดจอเพดานกลางขนาด 14 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับรีโมทควบคุมซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่แอนนี่เคยติดไปจะไม่มีในส่วนของรีโมทควบคุมนะ เดี๋ยวหลังจากที่รถคันนี้นะคะ แปลงร่างเสร็จเดี๋ยวแอนจะมาอธิบาย มาสาธิตมาพาคุณผู้ชมชมแล้วกันค่ะว่า รถคันนี้จะเป็นยังไง และไอ้ที่มีรีโมทควบคุมเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ไว้พบกันคลิปนี้เร็วๆนี้นะคะ